สวัสดีค่ะทุกคนครูฝ้ายนะคะ วันนี้ก็มากับพี่เข็มนะคะ วันนี้ trick ของเรานั้นก็คือว่าทำอย่างไรให้ติดปีกของสายการบิน
Emirates
ติดปีกของสายการบิน Emirates เนาะซึ่งก็คือใครๆหลายคนใฝ่ฝันมาก ว่าอยากอยู่สายการบินนี้ เพราะว่าเป็นสายการบินที่แบบหนึ่งรายได้ดีสองบินโอ้โหอลังการทั่วโลกสามยูนิฟอร์มสวย
สวยหมวกแดงด้วย
เออคำแรกที่ถามเลย ภูมิใจไหม
ภูมิใจได้รับ Golden Call ปุ๊บ
เออ
ช็อกหนูรับสายมือสั่นอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
เออหมายถึงเธอเห็นเหรอว่านี่คือ
จริงปะ
Emirates โทรมา
ใช่
เออเออเออ
ขึ้นเลย
มันขึ้นว่า Emirates อย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่เป็นแบบบวกเก้าเจ็ดหนึ่ง
เออ
แล้วก็เขียนว่า United Arab Emirates คือรับสายปุ๊บแล้วคือมือแบบแล้วเขาก็บอกว่าแบบ congratulation นะแบบอยู่ได้แบบได้เลือกอย่างเงี้ยคือืคือมือแบบอ๋อจริงเหรอ
เฮ้ย เออ อืม อ ม ซึ่งเหตุการณ์ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยใช่ไหมลูก
ใช่ก็คือ
เออ
วันสัมภาษณ์อ่ะเขาพูดขึ้นมาว่าแบบอ่าผลอ่ะจะได้สามวันหรือถึงหนึ่งอาทิตย์เราก็แบบเอ๊ะอาทิตย์หนึ่งปะนะอะไรเงี้ย
อืม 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 นะ เออเออ
แต่จริงๆก็สามวัน
โอเคแล้วจริงๆแล้วสายการบินในใจของหนูเนี่ยตอนที่หนูตัดสินใจมาหาครูฝ้ายเนี่ยสายการบินในใจที่อยากจะอยู่ที่สุดคือสายอะไร
สายไทยตอนนั้นบอกครูฝ้าย
อ๋อ เข็มอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้จะยี่สิบห้า
จะยี่สิบห้าแล้วทำไมไม่สมัครการบินไทยตอนนี้ที่เปิดเนี่ยอะเออยังไงอะสมัครไหม
ก็ไม่ได้สมัครนะแต่ว่าพอไปไปมามา
เออ เออ
เรารู้สึกว่าหรือว่าเราจะดวงมาทางแขกนะ
ซึ่งจริงๆอ่ะความตั้งใจของเข็มคืออยากอยู่สายในไทย
ใช่ใช่
อ่าแต่ว่าจับพลัดจับผลูอยู่ดีๆ คือได้สายการบินที่แบบทุกคน looking for อ่ะเธอคือใครๆก็อยากอยู่ Emirates สุดท้ายก็ได้มาใช่ไหมเออตรงนี้อ่ะเอาเป็นว่าเริ่มต้นตอนแรกสุดเลยเนี่ยอยากจะรู้แบบตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าทำ ซี วี ยังไงให้ได้โดนเรียกเพราะบางคนไม่โดนอ่ะ
ใส่จริงๆอ่ะใส่ point หลักๆของตัวเอง
อืม อืมอืม
เหมือน role อะ experience อะบางทีมันไม่ต้องเยอะมากก็ได้
อืม อืม อ่า
แต่อย่างเช่นแบบตอนกรรมการเอมิเรตสัมภาษณ์อะ
ค่ะ
คือเขาไม่ได้อยากรู้แบบว่า you ทำอะไรมาบ้างเอาแค่แบบ
ค่ะ
เรียบๆกระชับเฉยๆแล้วก็ถ้าคิดว่าอันไหนเด่นของตัวเองก็ใส่ไปเลย
ค่ะอืม อ่า
you เรียนจบอะไรมาได้ภาษาที่สามอะไรบ้าง
อ่า ได้ไหมภาษาที่สาม
ไม่ได้
อ้าวเออ
แต่หนูใส่ว่าหนูเรียนจบอันดับหนึ่งไปไงหนูเรียนจบอันดับหนึ่งหนูก็
อ่า first class honor
หนูก็มั่นใจหนูก็ใส่ไปเลยอะไรอย่างนี้
อ่าโอเค เออเข็มจบคณะอะไร
อ่าท่องเที่ยวเรียนท่องเที่ยว
ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับภาษาเลย
ไม่ไม่ไม่ได้
อ๋อ ทีนี้คนที่ Emirates เขามองหา มันต้องเป็นคนประมาณไหนเหรอเข็ม
อย่างแรกเลยมั่นใจในตัวเองเป็นตัวของตัวเองให้ได้
อืม อืมอืม
เวลาตอบคำถามอะเราอย่าพยายามเหมือนเพื่อน
เหรอ ถ้าถ้าพยายามเหมือนเพื่อนมันจะเป็นแบบไหน
ก็มันก็จะเหมือนแบบคนนี้ก็ตอบแบบนี้คนนี้ก็ตอบแบบนี้คนนี้ก็ตอบแบบนี้
อ่า อ่า
วันนั้นหนูก็ไปจอย
เออ
แล้วก็ หนูก็เห็นว่าแบบคนมันมีคนก่อนหน้า
อืม
ตอบเหมือนหนูแหละหนูก็เลยลงท้ายด้วยอ๋อเมื่อวานเห็นบล็อกทวิตเตอร์มา
อืม อืม
ก็เลยเลือกอันนั้นอย่างเงี้ยก็คือ
อืม
อันแรกอะ process แรกอะเขาบอกว่าอ่าให้เลือก
อืม อืม
destination ของ Emirates ที่แบบเราแบบจะเป็น
อ่า
my favorite ของเรา
ซึ่งอันนี้เป็นการทำกลุ่มแรกใช่ปะ
ใช่
ซึ่งอันนี้ไม่เหมือนคนอื่นนะ คนอื่นจะได้เป็นอาชีพเนาะเราให้บอกเป็น skill อะ
อืม
ใช่ไหมเอออ๋อ
ใช่แต่อันนี้ไม่ใช่ ยืนเรียงหน้ากระดาน
อ๋อ
แล้วถือไมค์
โอเค
แล้วก็แนะนำตัว
โอเค
แล้วก็อยู่ทำอะไรกี่ปีแล้วก็ให้เลือก
โอเค อืม
destination มาหนึ่ง destination
โอเคอ่า
แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเรามั่นใจว่าเราจะเลือกโรมอิตาลีแน่แล้วมีคนพูดไปแล้วแล้วเราก็แบบอุ๊ยจะพูดอะไรอีกดีก็เลยลงท้ายด้วยว่าเมื่อวานอะดูบล็อกทวิตเตอร์เขาบอกว่าคนเกิดเดือนกันยาต้องไปอิตาลีก็เลยเลือก
อ่า เออ อืม อ๋อ ก็เลยพูดให้มันแตกต่างจากคนอื่นเขาอ๋อ่อ่ะสรุปแล้วก็คือว่าอ่าต้องเป็นตัวของตัวเอง
ใช่ ใช
เออ แล้วทีเนี้ยตอนยืนเรียงกันหน้ากระดานตรงเนี้ยเออ มันผ่านเข้ารอบไปกี่คนอะ
ครึ่งหนึ่ง
ซึ่งยืนเรียงกันกี่คน
อ่าประมาณแปดคน
ยืนแปดคนได้สี่คน
อ่าเหมือนแบบเขาคือทั้งหมดอ่ะมันเป็นร้อยกว่าเขาจะแบ่งครึ่งหนึ่งเลยเหมือนเป็นหกสิบกับหกสิบแล้วก็เข้าไปหกสิบคนแล้วก็นั่งเรียงแบบนั่งเป็นแถวแถวละแปดแล้วก็ให้ขึ้นไปทีละแปดแล้วก็จับไมค์คุยโชว์เลยประกาศผลเดี๋ยวนั้นเลย
อืม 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 อ่า เออ ประกาศผลเลยตึ้ง
ว่าเขา
ไปต่อไหมอืม
ใช่ว่าเลขที่ไหนอะอยู่ตรงสไลด์อะก็คือผ่าน
อ่าอ่า
เราเห็นเลขที่เราเราก็แบบเอ๊ะจริงเหรอ
เออแล้ววันนั้นอ่ะ
จริง
เข็มเข็มปล่อยจอยไหม
จอย
อืม คือไม่ได้ไปด้วยความคาดหวังใช่ปะ
ใช่
อ๋อ แบบสบายสบาย
สบาย
อ่าก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ซีเรียสไม่ได้กดดันอะไร
ใช่ ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราไปด้วยความกดดันอะ
อืม อืม
มันจะไม่เป็นตัวของตัวเองเหมือนเราท่องทุกอย่างมาอะไรอย่างนี้มากกว่าก็เลยรู้สึกว่าทริคนี้สำหรับเข็มรู้สึกว่ามันโอเคมันใช้ได้
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ อืม อื ม สบายสบายทุกคนไม่ต้องไปแบบ strict อะไรมาก ภาษาอังกฤษก็คือธรรมดาเลยใช่ไหม
ธรรมดา
ซึ่งพี่เข็มก็ไม่ได้เรียนจบเอกอิงนะ แต่ก็คือสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้ อ่ะเดี๋ยวลองแนะนำตัวเองให้ทุกคนฟังดีว่า พูดประมาณเนี้ยสำเนียงประมาณเนี้ยก็ไปติดปีก Emirates เหมือนกันนะอ่ะลองดูนะ
Good afternoon, everyone. My name is Natko Chapon Kunapatanyasiri, and my nickname is Khem, and um, I'm graduated from Kasetsart University, uh, University with first class honor, and now currently currently work as a guest service agent at the Continent Hotels.
อืม
And I want to be the cabin crew because I want to make my dreams come true, and I love to work with hospitality work, and I want to make the customer service impressed with my service. Thank you so much.
ก็ คือสามารถสื่อสารได้แบบไม่มี dead air นั่นแหละ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
สำเนียงจะยังไงก็ได้แต่ขอให้ไม่มี dead air อ่ะ warp ไปที่ตรงข้อสอบภาษาอังกฤษเลย
อืม
เป็นไงมั่ง
ก็ให้เข้าลิงก์
อืม
แล้วก็ ให้ทำในห้องนั่นแหละ
ทำในมือถือ
ทำในมือถือแล้วแต่ละคนก็คือนั่งกระจายอยู่มุมห้อง
เออ อ่า
แล้วก็ทำไปเลย
ก็คือหยิบมือถือขึ้นมาทำอย่างนี้เลย
ใช่
โอเค ยากไหมอ่ะ
ไม่มันเป็นเหมือนเติมคำ
หรอ เธอคือคนแรกที่บอกว่าไม่
อ้าวจริงเหรอ
<laughs> น้องหลายคนบอกว่ายาก ยากกว่าเธออีก
คือมันจะเหมือนเป็นเติมคำเติม verb
อืม
แล้วก็อ่าน passage แล้วก็ตอบ
อ๋อ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดคนจะไป Emirates จะเตรียมพร้อมยังไงดีอ่ะ
เอาจริงๆก็คือฝึก grammar ให้แม่น
อืม
แล้วก็
อืม
ท่องศัพท์บ้างเพราะแต่จริงๆอะศัพท์มันไม่ได้ยากแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่า part แรกที่รู้สึกยากน่าจะเป็น grammar
ค่ะ
ต้องเพราะว่าเขาเว้นให้ตอบ verb
อ๋อ ซึ่งตรงนี้อ่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบทความของลูกเรือใช่ไหม conversation บนเครื่องไม่มีใช่ไหม
อ่า conversation บนเครื่องไม่มีแต่ว่า
โอเค
passage จะเป็นเหมือนแบบเกี่ยวกับเครื่องบินนั่นแหละเป็นข่าวของเขาเราก็แค่อ่านแล้วก็ตอบกันเฉยๆ
อืม อืม อ่า ตอบคำถาม ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรถ้าเราอ่านออกเนาะ
ใช่
อ่า หลังจากนั้นอยากจะได้ trick ในการทำ group discussion อันที่สอง
Group discussion ก็ตอนนั้นน่ะในรอบมันจะมีสิบห้าคน
อืม
ก่อนที่จะเริ่มกลุ่มกรรมการเขาพูดขึ้นมาว่า
อืม
มันคนเยอะคือเราก็ทำยังไงก็ได้ให้เราได้พูดอะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยก็พูดบ้างก็ดีกรรมการพูดอย่างนี้แต่ว่าตอนนั้นก็ยอมรับตรงๆว่าแอบพูดไม่ทันเพราะว่า
ค่ะ อืม จริงปะคือคนแย่งพูดเยอะเหรอ
มันมีสิบห้าคนในกลุ่มแล้ว
เออแล้วเวลากี่นาทีอะ
ประมาณสิบถึงสิบห้านาที
เฮ้ย เหมือนพูดได้แค่แบบคนละประโยค
ใช่ คือเขาจะให้ passage มา
อืม
แล้วคือมันจะได้มีสามใบกระดาษแข็งๆ
ค่ะ อืม
แล้วเราก็ต้องวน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 กันดู
อ๋อ
แล้วมันก็จะมีคนที่แบบปล่อยของทุกอย่างพูดแบบรัวเลย
เออ ผ่านไหมอย่างนั้น
ไม่
อ่า เยอะไปนะทุกคน เยอะไปก็ไม่ <laughs> อย่ามารัวอะไรขนาดนั้นเออเออ
จริงคือเขาพูดเยอะมาก แต่ว่าคือไม่เห็นเขาในรอบถัดไป
อืม โอเค <laughs> ทีนี้เข็มเป็นคนแบบไหนวันนั้น
วันนั้นเป็นคนเสริม
ตอนทำกลุ่มเนี้ย อ๋อ เป็นคนเสริม
แล้วก็เหมือนอันไหนยังไม่เห็นมีคนออกไอเดียก็จะพูดออกไอเดียขึ้นมาแล้วก็เขาก็จะเหมือน
อืม อ๋อ
discuss กันต่อ
อ่า
แต่สุดท้ายแล้วพอเหมือนมา
อ่า
present อ่ะเขาไม่ได้ให้เลือกตัวแทนว่า
ค่ะ
present ทั้งหมด
ค่ะ
คือเขาจะแบบคนนี้พูดแล้วใช่ไหมหยุดคนต่อไป
อ๋อ อ๋อ
พูด คนไหนยังไม่ได้พูดบอกเลขมาพูดเลยแล้วถ้าคนไหนแบบเหมือนแบบหนูกับอีกคนหนึ่งอะตอนแรกตั้งใจว่าจะ
อ่า อ่า เออ
present ข้อสุดท้ายด้วยกัน
เออ ค่ะ
หนูก็เลยแบบเขาเลยบอกให้หนูเป็นคนเปิดหนูก็เปิดแล้วแล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าจะเสริม
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้กรรมการถามคำถามใหม่
ค่ะ
มาเลย
อ๋อ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการ discuss กันนั้นเหรอ
ก็เกี่ยวกับการ discuss แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับการที่เราจะ
อืม
present ที่เราเตรียมกันมาล่วงหน้า
อ๋อ โอเค โอเค
แบบถามใหม่เลยแบบคนนี้พูดแล้วเหรอหยุดคนต่อไปพูดเลย
โอเค เออ อ๋อ
อืม
แบบนั้น แล้วหนูเป็นคนไหน
หนูเป็นคนพูดเอง
เป็นคนพูดเองไม่ได้เป็นคนตอบคำถามใช่ไหม
ใช่ ไม่ไม่ก็บอกเขาว่าหนูจะ
อ๋อ โอเค
present อันนี้แล้วก็อธิบายเขาไป
อ่า โอเค ทีเนี้ยทุกคนการทำกลุ่มอะโอเคมันก็สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญมากๆอีกก็คือการ present นั่นแหละ ว่าเวลาเรา present เรามั่นใจไหมล่ะ เวลาเรา present เราสามารถที่จะ present ได้อย่าง smooth หรือเปล่า ตรงเนี้ยคือจุดสำคัญมากใช่ไหม เพราะว่ามีคน
ใช่
present ตะกุกตะกักไหม
มี
ตกไหม
อืม
<laughs> อ่าเห็นไหมอันนี้อันนี้สำคัญมากนะ ฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนแบบมีสติในการพูดให้มันให้มันแบบว่าจับใจความได้จบลงแล้วก็มั่นใจ วันนั้นน่ะเธอทำหน้าแบบไหนเวลา present น่ะเธอทำหน้ายังไง
มองทุกคน
อ่า
แล้วก็จบด้วยมองกรรมการแล้วยิ้มปิดท้าย
นี่คือ trick
มั่นใจว่าไอ้ที่ฉันพูดอะฉันมั่นใจ
อ่ะทีนี้สุดท้ายตรง final โอ้โหแบบสุดท้ายตอนนั้นผ่านกรุ๊ปก็ประกาศตรงนั้นอีกใช่ไหม
ใช่
อ่ากลายเป็นมี number เราอีก
ก็ใช่แต่ว่าก่อนที่จะ
เออ
final น่ะเขาจะให้เรียกทุกคนไปถ่ายรูปก่อน
เออ อ๋อ
ใช่แล้วก็นั่งกรอกเอกสารในเว็บให้ครบ
อ๋อ อ่า
แล้วพอใครกรอกครบเรียบร้อยอะไรเงี้ยก็จะส่งลิงก์
ค่ะ
ให้ final
ค่ะ
ใช่ก็กรรมการจากดูไบ
เออ ค่ะ
มาสัมภาษณ์
อ๋อเอาหนูสัมภาษณ์จากออนออนไลน์อ๋อบางคนโดนออนไลน์นะ
ออนไลน์ใช่
แต่ว่าบางคนโดนที่แบบ onsite ตรงนั้นเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อืมสรุปหนูก็ถือมือถืออย่างนี้เอาเหรอ
ใช่ปกติอะหนูเป็นคนเอาหูฟังไปนะแต่วันนั้นอะหนูไม่เอาหูฟังไป
แล้วคือก็คือเป็น speaker อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
อ๋ออุ้ยพูดถึงอย่างตรงนี้แอบยากเหมือนกันเนาะ
ใช่
การเจอกันมันจะดูง่ายกว่านะ เรื่อง vibe อะ
ใช่ถ้าเจอกันอย่างเงี้ยเราจะได้ยินเสียงชัดด้วยหนึ่งเขาพูดว่าอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าถ้าออนไลน์อ่ะบางทีสัญญาณมันนิดนึง
อืม ค่ะ ค่ะ อ่ะออนไลน์นี้เป็น Google Meet เหรอหรือว่าอะไร
เอ่อ Microsoft Microsoft Teams
อ๋อ แล้วคือยังไงเราก็ต้องมีแอปนั้นก่อนเนาะ
ใช่ ต้องโหลดแอปนั้นก่อน
อ๋อ
ตอนนั้นก็คือไม่มี
โอเค
ก็ต้องรีบโหลด แล้วก็แบบเขาก็จะเขียนมาว่าอ่าจะสัมภาษณ์เวลานี้
โอเค
เราก็มีเวลาห้านาทีในการเตรียมตัว
ค่ะ โอ้โห
หาที่แบบ
เงียบๆตื่นเต้นนะตอนนั้น
เงียบๆตื่นเต้น แล้วคือมันเป็น one day process อะครูฝ้าย
ค่ะทุกอย่างจบเปลี่ยนชีวิตภายในวันเดียว
มาตั้งแต่แปดโมง
อืมอ่อมยังอ่อมยัง
จับเสร็จ อ้อมมากกว่าจะถึง final สองเกือบสองทุ่ม
ฮะ
อืม
จากเช้าเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อ
คือเขาจะตัดออกทีละรอบทีละรอบทีละรอบ
แล้วห้านาทีนั้นตื่นเต้นอะดิ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเซ็ตมือถืออยู่
ใช้มือถือแล้วก็แบบมืออย่างเงี้ย
ก็ถืออย่างนี้เลยเหรอขาก้านขาตั้งอะไรก็ไม่มีเลยฮะ
ใช่ ไม่มีไม่มี
เออ
ไม่ไม่ได้เตรียมเลยเพราะเราก็ไม่ได้เตรียมใจใช่คือเราก็ไม่ได้เตรียมใจว่าเขาจะแบบสัมภาษณ์ออนไลน์ไง
แล้วก็คือถืออย่างนี้คุยกับเขาอะนะ
<laughs> จริง
โอเคแล้วอ่ะทีนี้เปิดกล้องปั๊บก็เจอเขาชาติอะไรอะ
อ่าเหมือนเป็นอืมแต่ว่าเหมือนแค่ขาวมาก
แบบ ออกแขกขาวก็คือไม่ไม่ได้เป็นฝรั่งอะไร
ใช่ ไม่ไม่
อ๋อโอเคทีนี้สำเนียงฟังยากไหม
ไม่อ่ะ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าคำถามจะเริ่มงงๆนิดนึง
จริงว่าพอพอพอจะรีวิวได้ไหมว่าคำถามประมาณไหน
จริงๆมันก็ไม่ได้งงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าคือเขาจะถามทั้งหมดย้ำๆในเรซูเม่เรา
อ๋อเช่นเรื่องงาน
เรื่องงาน
อ่าเรื่องงานถามอะไรมั่งของเข็ม
ถามว่า
อืม
อ่าตอนนี้ทำอะไรอยู่
อืม
อ่าแล้วถ้าสมมติว่าถ้าไม่ได้อะ
อืม
ถ้าไม่ได้แบบสายการบินอะ
อ๋อ
จะยังทำงานสายไหนต่อไป
อ่าหมายถึงจะทำงานถ้าไม่ได้สายนี้เหรอ
ใช่ใช่
ถ้าไม่ได้ field cabin crew เธอจะไปทำ
ใช่
career path ไหนต่อไป
ใช่ใช่
อ่าโอเค
แล้วก็ถามแบบ
เธอตอบว่าอะไรอ่ะ
ก็จะทำ hospitality work ต่อไปเขาก็เลยแบบถามย้ำว่ามั่นใจว่าแบบก็
อ่าอืม
you ก็ยังยืนยันมั่นใจใช่ไหมว่าจะทำแบบเกี่ยวกับอาชีพแนวแนวนี้ต่อไปใช่หนูก็เลยตอบเขาไปว่าใช่ค่ะ
อืม hospitality อ่า อืม
อย่างเงี้ย <laughs> มั่นใจมั่นไปก่อนตอบไปก่อน
เออ
แล้วเขาก็จะถามว่าแบบแล้วประสบการณ์ที่รู้สึกผิดหวังจากการทำงาน
เออ เออเขาชอบถามแนวนี้เนาะ
คืออะไร อืม
แนวอะไรที่แบบการตัดสินใจยากที่สุดของคุณมีอะไรที่ยากมั่งในงานคุณเอออะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่แล้วแต่เจอคำถามที่ยากที่ทำให้หนูรู้สึก
อืม
blank ไปนิดนึงเขาถามว่า
โอเค เออ
you เลือกอะไรระหว่าง
อืม
leader หรือ follower
อืมอืม
หนูตอบ follower
อ่า
เขาถามว่าทำไม หนูก็บอกว่า
อ่า
คือหนูรู้สึกว่าทุกคนอ่ะมันจะมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วทุกคนอ่ะก็อยากจะเป็น
อืม
leader
อืม
ถ้าทุกคนอยากเป็น leader หมดอ่ะแล้วใครจะเป็น follower
นี่เป็นการตอบคำถามที่แคร์ทีมมากค่ะ
ก็เลยตอบไปว่าหนูก็เลยเลือกที่จะเป็น follower
ครูฝ้ายว่าจริงๆไม่ถูกไม่ผิดนะแต่อยู่ที่ว่าเหตุผล support ของเราอะเราโชว์ว่าเราเป็นคนยังไงมากกว่าบางคนก็อาจจะอยากเป็น leader เพราะว่าใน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 
อืม
part หนึ่งของความเป็นลูกเรือเนี่ยมันก็ต้องมีความเป็น leadership ปะ
ใช่ใช่
เวลาที่เกิด emergency ต่างๆอะไรเงี้ยแต่อีก part หนึ่งในการเป็นลูกเรือก็คือแต่อย่างน้อยอะคุณเข้าไปใหม่เป็นเด็กใหม่อะคุณก็ต้องเป็น follower ก่อนปะที่จะต้องแบบปฏิบัติตามอ่า
อืม
seniority รุ่นพี่อะไรประมาณนี้
ใช่
อ๋อโอเคเลือกเป็น follower โอเคอืม
ใช่แต่ว่าเขาก็ถามนะว่า
อืม
แล้วเมื่อไหร่ you จะเป็น leader
อ่า
เขาใช้คำนี้เลยว่าเมื่อไหร่ you จะเป็น leader
แสดงว่าก็คงต้องอยากให้มีความ part เป็น leader ด้วยอืมเธอตอบว่า
ใช่ ก็เลยตอบว่าพอหนูขึ้นไปณจุดนั้นที่หนูได้เป็น
อืม
cabin crew แล้วอะ
อืม
มันต้องมีเรื่องหนึ่งที่ทำให้หนูเป็น leader ก็คือ safety เพราะตอนนั้นหนูก็คงตามใครไม่ได้ถ้าเกิด
อ่า
emergency ขึ้นมา
เฮ้ยมีไหวพริบนะเนี่ยมีไหวพริบมากเลยอ่ะเออ
จริงหนูก็ตอบเขาไปแบบนั้นเลยเขาก็เลยบอกว่าอืมดีอย่างเงี้ยกลับมา
เออ อ่าแล้วมีแบบคำถามยากๆอีกไหมอ่ะ
อื
เขาถามไหมว่าทำไมถึงอยากอยู่
ม
Emirates
ถาม
อ่าเออ
แต่ว่าครูฝ้ายน่าจะช็อกคำตอบหนูอะ
<laughs> ยังไงอยากรู้ <laughs> ทุกคนก็ต้องตอบว่าอวยสายการบินไง เป็นสายการบินที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะ เป็นสายการบินที่ professional มากๆเลย provide exceptional service ทำไมฉันจะไม่อยากอยู่กับเธอล่ะเพราะเธอดีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
หนูตอบสั้นด้วย
ยังไงอ่ะ
ตอบว่าเพราะว่าหนูอะฝันว่าอยากเป็นลูกเรือตั้งแต่เด็ก
เออ
แล้วก็แล้วถ้าคนที่ฝันอยากเป็นลูกเรือสายการบินแรกที่นึกถึงคือ
อืม
Emirates เพราะฉะนั้นหนูเลยเลือก
อืม
Emirates
<laughs> ตอบแค่เนี้ย
ใช่ จริงหนูถึงบอกแล้วว่าจะช็อกคำตอบหนู
ไม่มีการอวยใดๆเลย
ก็อวยไปแล้วไงว่าแบบทุกคนนึกถึงก็ต้อง
เออ
Emirates ไหมสายการบินอันดับหนึ่งที่ทุกคนนึกถึง
อ่าอ่า keyword นี้แหละค่ะก็คือเป็นสายการบินที่ทุกคนนึกถึงก็คือ Emirates จบแค่นี้เลย
ใช่ จบ
ตอบแค่นี้อ๋อแล้วแล้วในเรื่องของแบบ part เรื่องของ customer มีไหม
Customer
อืมสิ่งที่ Emirates มองหาคือคนที่มีประสบการณ์การบริการมาก่อนอะตรงเนี้ย
อ๋อ
เข็มมีขายเขาไหม
ขายหนูขายแค่ว่าหนูอะทำงานเอ่อแบบการบริการอะมาตั้งแต่หนูแบบฝึกงานเลยคืออยู่อย่างนี้มาตลอด
อืม คือคือ คือด้วยความที่แบบนาง concern ว่าจะต้องมีประสบการณ์การบริการหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยนางถามเธอตรงนี้ไหมว่าแบบมีไหมหนึ่งปีอ่ะ
ใช่ อ๋อนางไม่ได้ถาม
อืมอืม
แต่นางจะแบบดูในเรซูเม่ไปเลยว่าแบบ
อืมอืม
สรุปแล้ว you เพิ่งทำงานนี้ทั้งหมดครบหนึ่งปีใช่ไหมอะไรเงี้ยก็แค่นี้เฉยๆแต่ว่าไม่ได้ทำอย่างอื่น
อ่าอืม อ่า เออซึ่งก็คือเข็มทำงานอะไรเกี่ยวกับ customer service
อ่าเป็น front ที่โรงแรม
อุ๊ยอันนี้มันโดยตรงเลยนะเธอ คือเขาเธอเข้าใจปะโรงแรมโรงพยาบาลสนามบินร้านอาหาร คือมันโดยตรงเลยกับเรื่องของแบบ customer service โอเคเป็น front แล้วเขาถามไหมว่าเป็น front แบบเคยรับมือกับลูกค้าที่ยากไหม แก้ปัญหายังไง หรือว่าให้บริการที่มัน beyond customer expectation มีคำถามแบบนี้ไหม
ไม่อันนี้ไม่โดน
โอ้
ไม่โดนแต่เขาถามแค่ว่าเหมือนเคยรู้สึกผิดหวังอะไรไหมจากการแบบทำงาน
โชคดีเออ อ๋อ ผิดหวังมีไหมวะ
ก็ตอบไปว่ามี ก็ตอนนั้นตอบไปว่ามีก็บอกเขาว่าแบบว่ารู้สึกว่าเหมือนมันเกิดเหตุผิดพลาดขึ้นนิดนึงจากแบบว่าอีกทีมหนึ่งที่เราโคกัน
เออ อ่า อันนี้เรื่องจริงไหม
เรื่องจริง
อืม
ก็ไม่ใช่นะแบบว่าเหมือนประมาณว่าไม่ใช่ความผิดเราแต่ว่าก็เราก็แก้ให้ทั้งหมดอะไรอย่างนี้ให้เขาเฉยๆมันก็เลยรู้สึกว่า
เออ อืมอืมอืม
disappoint กับแบบเหมือนเราโคไม่ดีเฉย
เท่าที่ครูฝ้ายฟังอ่ะครูฝ้ายคิดว่าคำถามของที่นี่ไม่น่าจะเป็นอะไรที่ยากเกินไปขนาดนั้น
ๆใช่
แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเฮ้ยเราเป็นตัวของตัวเองหรือเปล่าแล้วแบบเราเล่าเรื่องเราจากเรื่องเราของเราเองหรือเปล่าเพราะถ้ามันไม่ใช่เรื่องเราของเราอะถ้าเกิดน้องไปพยายาม make up อะมันก็จะกลายเป็นไม่เป็นธรรมชาติแล้วมันก็จะไม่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 
ใช่
flow ฉะนั้นเท่าที่ฟังจากทุกคนแล้วนะคือทุกคนมองว่า Emirates เป็นอะไรที่แบบยากมากยากมากต้องเก่งมากๆครูฝ้ายว่าไม่ได้ขนาดนั้น
อืม
อืมคือ trick ง่ายๆเลยนะที่จะทำให้คุณได้ Emirates อ่ะในความคิดของเข็มคืออะไร
อย่างแรก
อืม
เราต้องตอบด้วยความมาจาก experience ของเราจริงๆอะด้วยความมั่นใจ
โอเค โอเค
ตอบให้มันเป็นตัวของตัวเองที่สุดใช่
อ่ะ อย่างที่สอง
อย่างที่สองอืมอย่างน้อยก็ต้องแม่นภาษาอังกฤษ
ก็คือสื่อสารรู้เรื่อง
สื่อสารรู้เรื่องใช่
เพราะถ้าเกิดว่าสื่อสารไม่รู้เรื่องมันก็คุยกับเขาไม่ได้ไหมล่ะเพราะเขาพูดภาษาไทยไม่ได้อะแก
ใช่ ใช่
เออ
อืม
แล้วอย่างที่สามคือ
อย่างที่สาม
เท่าที่ครูรู้มาเหมือนเขาชอบคนบุคลิกแบบสง่า
อ๋อใช่เวลาเรายืนเราต้องแบบมีความ proud to present ตัวเองนิดนึงใช่
ใช่ไหม เหมือนกับมีความออร่าสง่าก็คืออ่ะอย่างที่สามก็คือต้องแบบมีความสง่ามีความ proud ที่จะ present ตัวเองตรงนี้แหละอีกเรื่องหนึ่งที่ครู concern ที่ครูอยากรู้ก็คือว่าเหมือนครูเห็นมาว่าแต่ละคนสูงอะเธอสูงเท่าไหร่อะ
ร้อยหกสิบห้า
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะคือลูกศิษย์ที่เนี่ยมีแต่ร้อยหกสิบสี่ up อะแล้วเห็นไหมว่าคนที่ร้อยหกสิบเป๊ะได้มีไหม
อ๋อตอนหนูนะตอนรอบหนูมีคนตกเอื้อมแตะด้วย
เออ อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อ
คือร้อยหกสิบเป๊ะอะมีแต่ว่าอย่างน้อยอะเพราะว่าเขาให้
อืม
minimum คือร้อยหกสิบใช่ไหมแต่อย่างน้อยอะเอื้อมแตะอะต้องผ่าน
ใช่ ใช่แต่อยากรู้ว่าเราร้อยหกสิบแล้วแบบสุดท้ายได้เลยอะมงลงได้ปีกอะมันมีไหมอะเพราะทำไมที่เห็นมันมีแต่สูงสูงอะ
ไม่เห็นตัวเท่าๆหนูหมดเลยใช่
ใช่ไหมใช่ไหมเออก็เลยกลายเป็นว่าอันนี้อันนี้ครูฝ้ายไม่ได้แบบฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่อันนี้ดูจากแบบประสบการณ์ที่เห็นลูกศิษย์ตัวเองอะมีแต่สูงสูงทั้งนั้นเลยตัวเท่าครูไม่มีเลยร้อยหกสิบแล้วเอื้อมแตะเขาแบบว่าสองร้อยสิบสองคือไม่ได้แบบสูงไปกว่านั้นใช่ปะ
ไม่ได้สูงไปก่อนนั้น
แต่เธอไม่ได้ suffer เรื่องตรงนี้อยู่แล้วเธอก็เลยไม่ได้คิดว่า <laughs> บางคนเขาแบบพยายามพยายามในการเอื้อมมันก็แบบเขาก็คิดว่าเขาจะรู้ว่าอันนี้คือสองร้อยสองจริงหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาอยู่บ้านมันประมาณนี้ไงเออก็สบายสบายใช่ไหมวันนั้นการแต่งกายเป็นไงลูก
ใช่ ทุกคนแต่งเหมือนกันหมดเลย
เป็น dress code ที่เขากำหนดมาก็คือสูทดำกระโปรงดำ
ใช่ สูทดำกระโปรงดำ
ข้างในเป็นเสื้อขาวอะไรอย่างเงี้ยหรอ่
ใช
อ๋อก็เลยเหมือนกันหมดไม่มีใครใส่แค่ blouse กับกระโปรงใช่ไหมฮะเอ้าเธอเหรอ แล้วทำไมเธอไม่ใส่สูทดำอ่ะ
วันนั้นลืมเอาไป
เฮ้ย แล้วสุดท้ายนางก็ได้ด้วยแกอะไรวะยังไง
วันนั้นลืมเอาไปแล้วก็แบบเดินเข้าโรงแรมยังพูดกับแม่อยู่เลย
เออ เออ
ทุกคนใส่สูทดำกันหมดเลยหนู
นี่มีนักเรียนมาเล่าให้ฟังว่าก็ทั้งหมดนะคะทุกคนใส่ดำแต่ว่ามีสองคนนะที่ไม่ได้ใส่สูทดำแต่ก็เข้ารอบเอาเธอนี่เองเหรอเนี่ย เอ้ยเออว่ะเออซึ่งก็อันนี้ไม่ควรทำตามนะคะน้องเพราะว่าเขาเขาเขากำหนดมาว่าแบบนี้แต่สุดท้ายมันคือดวงจริงๆเลยนะเนี่ยที่ได้อะ
จริงๆไม่ควรทำตาม อืมน่าจะใช่
ใช่ป่ะเออคือใส่แค่บราวส์เนี่ยนะ
ใช่ใส่แค่เบล
แล้วแล้วตรงนั้นเธอไม่รู้สึกว่าเธอแตกต่าง
เพราะมีคนแตกต่างกว่าหนูอีก
ยังไงอะ
ใส่สีแดงทั้งตัวเลย
เฮ้ย
จริงทั้งสูททั้งกระโปรงสีแดงทั้งตัวเลย
เออ
แล้วเขาก็ผ่าน
อ๋อ
มาถึง final ด้วยกันเนี่ย
ความเป็นตัวของตัวเองเลยใช่ไหมล่ะแก
เรามาด้วยความ ล้วน
แล้วปากแดงไหม
ๆแดง
เออยังไงก็ปากแดงแล้วขอให้ grooming เป๊ะนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมแบบพกรอยยิ้มและความมั่นใจไปในวันนั้นด้วยเนาะไม่ต้องไปเกรงกับอะไรกับตัวเองมากขอให้เป็นตัวของตัวเองสบายสบาย relax แล้วน้องจะมีวันนี้เหมือนพี่เข็มแน่นอนพี่เข็มก็ไม่ได้แปลว่าเออเขาฝันอยากจะเป็นแอร์แต่เขาก็ใช้เวลาเป็นปีนะใช่ไหมเล่าได้ไหมเคยไปสมัครสายอื่นแล้วไม่ได้ไหม
ใช่ เยอะ
อืม
แบบจนท้อแล้วก็มี
อืม อ๋อ
เหมือนสมัครอืมสายไทยคือก็บอกกูไปตั้งตั้งแต่แรกๆว่าอยากเข้าสายไทยเป็นคนติดบ้าน
อืม เออ เออ
แต่คือสายไทยนี่คือตกตั้งแต่รอบแรกตลอดเลย
เออ
แล้วก็เลยแบบเออเราลองเปลี่ยนไปสายแขกดูพอสายแขกก็คือ
อ๋อ
ตอนนั้นแอร์อาราเบียได้เข้าจนถึง
อืม
final
อื
แต่ก็ตุบลงมาก็เลยเหมือนรู้สึกว่าอุ๊ยหมดไฟไปนิดนึง
ม อืมอืมอืม อืม
แล้วก็หยุดพักไปแล้วก็เพิ่งกลับมาสมัคร
อืม และนี่ก็คือครั้งแรกที่กลับมาสมัครเราได้เลยทันที
ใช่
เห็นไหมอยากจะบอกน้องว่าคนที่ไม่ได้คือคนที่หยุดไปเลยอะน้องแต่ใครก็ตามที่ยังแบบเออไม่ได้แต่ยังเดินหน้าต่อแต่ต้องขอบคุณสายการบินที่ผ่านมาที่ไม่ได้เพราะทำให้เข็มได้สิ่งที่ดีที่สุดในวันนี้เขาเรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะจ๊ะ
ใช่
<laughs> สุดท้ายอยากถามว่า Emirates serious เรื่องผิวไหมครับ
ไม่ซีเรียสมากไม่เท่ากาตาร์
อืม หรอเขาเขาตรวจรอยสักไหมล่ะ
จริง แต่ถ้ารอยสักอะตรวจ
ตรวจเหรอ
ตรวจแบบข้างในอะถึงแม้ว่าจะแบบไม่เห็นอะแต่เขาก็ย้ำแน่ๆว่าอยู่มั่นใจใช่ไหมว่าจะไม่มี
อืม อ่าแต่ไม่ได้ให้ถอดใช่ป่ะแค่ถามเฉยๆเพราะบางคนมีตรงนี้เป็นไรไหมล่ะ
ใช่แต่รอยแผลเป็น ไม่ไม่ไม่ ใช่ ไม่เอ๊ะเดี๋ยวนะรอยสักเหรอ
ถ้ามีอ๋อ
เป็นสิ
แต่มันอยู่ในร่มผ้านะนี่
มันก็เป็นสิเขาว่าเขาก็ถามว่าแบบ
เขาถามใช่ไหม
มั่นใจใช่ไหมว่ามันจะไม่มีเลยคือเขาพูดขึ้นมาว่าแบบไม่มีเลยจะดีกว่า
อ๋อ เออ อ๋อสุดท้ายก็ก็ไม่มีเลยจะดีกว่า
ใช่ ใช
เออแต่ว่าแต่ว่าถ้ามีก็แนะนำว่าน่าจะไปลบก่อนไหมเพื่อให้รู้สึกว่ามั่นใจที่สุดเนาะอีแล้วเรื่องแผลเป็นเป็นยังไงบ้างเข็ม
่ อืม แผลเป็นเขาไม่ได้ strict ขนาดนั้น
อ่าเออบางคนนะมีรู้สึกคนนึงมีแผลเป็นใหญ่ตรงนี้เลยนะเป็นคีลอยด์เลยนะยังได้เลยเธอ
อืม
ฉะนั้นที่นี่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแผลเป็นนะคะน้องพยายามใช้จุดอื่นที่ตัวเองมีมันดึงตัวเองขึ้นมาไม่ต้องไปซีเรียสว่าแบบอุ้ยมีแผลอะไรอย่างเงี้ยเออเข็มยังมีสิวเลย
เนี่ยก็มีแต่วันนั้นไม่ได้ขึ้นนะแต่วันนั้นไม่ได้ขึ้นนะพอจะมาถ่ายอ่ะขึ้น
โอ้โอ้ โอเคสำหรับวันนี้ครูฝ้ายกับพี่เข็มขอไปก่อนนะคะสำหรับใครก็ตามที่ ชอบสาระน่ารู้แนวนี้ที่แบบว่าทำยังไงให้ตัวเองติดปีกนะเป็นแนวทางให้ตัวเองเอาไปปรับใช้นะกับตัวเองก็กดติดตามช่องครูฝ้ายเอาไว้นะคะครูฝ้ายสอนแอร์อันดับหนึ่งนะกด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะให้คลิปของครูเด้งไปหาคุณทุกวันแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบาย